ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ในขณะที่ชาวนาเขากำลังจะอดตาย นายกอุ๊งอิ๊งก็ไปดูผักอยู่ต่างประเทศนะ ไปหยิบผักไปดูผัก เอ๊ะ ผักอันนี้มันผักอะไรนะ ขอเซลฟี่หน่อยนะ เอ๊ะ เราจะเอาไปขายที่ประเทศไทย หรือจะเอาเขามาขายที่ประเทศเราดีนะ <laughs> ไม่ดูทำไมผักนะครับ ไปเดินดูไปเดินช้อปปิ้งไปเดินอะไรวะนะ เออไปสนใจมีเวลาไปสนใจผักด้วย อืม แต่ไม่มีเวลาไปสนใจปัญหาราคาข้าวนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ชาวนาเขาประท้วงอยู่เนี่ยนะ เออ ประท้วงวุ่นวอกวุ่นวายอยู่ตอนเนี้ยนะเขาจะเอาประกันราคาข้าวหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย อืม นะ มาดูหน่อยสิ จะเพิ่งไปดูผักต่างประเทศนะ คนไทยเขาไม่กินหรอก เออ ผักประเทศไทยตอนนี้ก็ราคาร่วงนะครับ หอมแดงก็ราคาร่วง เห็นไหม ตอนเนี้ยนะ ชาวมันสำปะหลังก็ราคาร่วง เออ อย่าเพิ่งไปดูผักต่างประเทศอะ อย่าเพิ่งไปดู เออ มันช่วยอะไรได้นะครับ มาดูนี่มันสำปะหลัง มาดูข้าวนี่ มาดูอะไรนี่ นะ เออ โอ้โห ใส่ชุดแฟชั่นก็ไม่ซ้ำกันเลยแต่ละวันนะ เออ มีเวลาไปใส่แฟชั่น เฮ้ย วันนี้ฉันจะใส่ชุดอะไรดีนะ วันนี้ฉันจะใส่ เออ ชุดอะไรเดินโชว์ดีนะเนี่ยนะ เออ มีเวลาเหลือเกินนะครับ มีเวลาไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคิดเก่งเหลือเกินนะ เออ แต่เวลาที่จะมาแก้ไขปัญหามันสำปะหลังปัญหาข้าวนี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เออ นะ โอ้โห ดูเอาแล้วกันนะพี่น้องชาวนาต่อไปนะครับ เออ ก็หวังว่าจะไปเลือก อย่าไปเลือกมันอีกก็แล้วกันนะ โอ้โห เออ เหนื่อยใจ ไอ้พวกแสดงก็แบกนั่นแหละ เฮ้ย เห็นไหม ก็ยังดีกว่ายุคลุงตู่ เอา ราคายาง โอ้โห พุ่งสูงนะ ก็ยังดีกว่ายุคลุงตู่ อ๋อ ชอบอย่างนี้เหรอ นะ เออ นะครับ สงสัยจะชอบแบบนี้ ตอนลุงตู่ข้าวเท่าไหร่ นะ หมื่นแปด ไม่ชอบ ชอบราคาข้าว หกพัน นะ เออ นะครับ อ่ะ เอาเลยแล้วแต่นะ แล้วแต่พวกแสดงก็แล้วกันนะ เวลาคนมาชอบมันก็ชอบไปอย่างนั้นแหละนะ มัน มันก็เรียกว่าอะไร มันชอบไม่ลืมหูลืมตานะ เออ มันไม่ได้มีความที่เรียกว่าจิตใจที่มันเป็นกลางเท่าไหร่ จิตใจมีแต่จะอวย มีแต่จะชมนะครับ อืมอ่ะก็ดีฮะอยู่ต่ออีกสมัยก็ได้นะเออมันจะได้ตกต่ำให้มันราคายางจะได้ตกต่ำมันจะได้รู้สึก นะถ้าราคาราคายางตกอีกนะมึงจะได้รู้สึกนะครับเออ นะ ตกให้หมดนะ เออ มึงจะยังชอบอีกไหมถ้าราคายางตกมึงจะยังชอบอีกไหม นะ เออ นะครับ อยากจะรู้เหมือนกัน นะ ว่ายังจะเชียร์ยังจะแบกอยู่ไหม นะ เอาอยู่กันอยู่ไปอยู่ไปยาวๆครับอยู่ไปยาวๆนะไม่ต้องรีบออกหรอก
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ